สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่นรกค่ะสำหรับท่านที่ทำกรรมมาน้อยกว่า100 กรรม รอตรงนี้นะคะ สักครู่นะคะ ส่วนท่านที่ทำกรรมมามากกว่า100 กรรม เชิญทางนี้ค่ะ ท่านต้องโดนจัดหนักนิดนึงนะคะ อดทนนะคะ Hello everybody, welcome to the hell. Okay, and
<laughs> พักนี้เนี่ยคนต่างชาติเยอะมาก พูดกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ให้แม่นี้เนี่ยมาประชาสัมพันธ์ให้กับเราเนี่ยโอ้ยงานเราง่ายขึ้นเยอะเลยเนี่ย
แต่ว่าท่านนั้น มอลลี่อยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
โอเคปรบมือกันนิดนึงฮะ ผมพยายามลุ้นมาก พยายามลุ้นว่าสุดท้ายมันจะจบแบบไหน เพราะผมไม่ได้อ่านเรื่องมาก่อนเหมือนกัน
ครับ
เหมือนกันค่ะ
โอ้ยพี่ตุ๊กกี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากแล้วนะฮะ
ตื่นเต้นมาก
นะครับ ก็เอาเป็นว่ารู้สึกยังไงครับได้
ค่ะ
เล่นซิทคอมสดๆแบบนี้กับเราดีเจซีด
จะบอกว่า พันธมิตรก็ต้องจ้างเรานะ ถ้าพากย์เสียงได้เราคือพวกเราพร้อมที่สำคัญคือ พี่จะบอกว่าประสินเก่งมาก
อ๋อครับอยู่นี่แล้วครับสลับที่กันครับ
เอออยู่นี่ คือเป็นเมื่อกี้เป็นสองคนนะ
เป็นคนเดียวครับ
เอ้าเหรอทำไมพี่ฟังเหมือนสองคน
เป็นคุณพ่อเอ้ยเป็นแม่เป็นคุณแม่
คุณแม่อ๋อสลับที่กัน
เออผมนั่งสลับที่กัน
พี่เอาหางตามองไงกำลังจะชมแล้วไม่ชมละ
อ้าวโอ
แต่ว่าเก่งทุก้คนเก่งมากยอมรับเลย
แต่ชอบใช่ไหมครับพี่ตุ๊กกี้
ชอบพี่ชอบพี่ชอบพี่ชอบละครวิทยุนะ
นะครับ อันยอดเยี่ยมมากปรบมือให้พี่ตุ๊กกี้
ฮ่าฮ่า
ปรบมือค่ะ
นะฮะแล้วก็เราดีเจซีอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเปิดหัวข้อรับสายกันนะครับตอนนี้เราจะได้พูดคุยกับแฟนๆพี่ตุ๊กกี้แล้วก็คุณผู้ฟังชาว SEED นะครับเราจะเปิดสายกับ lady เปิดสายของเรานะฮะในหัวข้อวีรกรรมสุดฮาที่คุณกล้ากล้าจนคนต้องตะลึงนะครับ
นี่ไง
นะฮะโทรมาที่ไหนครับพี่ตุ๊กกี้ครับ
โทรมาได้ที่ 022457183 ค่ะ
แต่ระหว่างนี้เราไปฟังเพลงกันก่อนแล้วกันเนอะ
จ้ะ เพลงนี้ขอมอบให้ทุกคนเลยนะคะผมว่าเป็นเพลงที่น่ารักมากคุณปามี่ค่ะเพลงคิดมากค่ะ
นั่นภาษาอะไรเนี่ย
ภาษามอญ
ภาษาอีหยังหนอ
ภาษามอญเพราะว่าหญิงนุตีกันกับตุ๊กกี้เมื่อกี้
<laughs>